สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ วันนี้ครับผมมีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับเขาปลูกสตรอเบอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกสตรอเบอรี่นะครับในภาคอีสานยังไงนะครับเพราะว่าโซนนี้ก็จะมีทั้งเย็นทั้งหนาวสลับร้อนกันไปนะครับค่อนข้างที่จะปลูกยาก แต่ที่นี่นะครับเขาย้ายสวนมาจากเชียงใหม่เลยนะครับเขามาทำที่นี่ประมาณ2ปีแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีนะครับแล้วก็การจัดการแปลงนะครับเขามีการจัดการยังไงนะครับจนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับท่านผู้ชมไปดูนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของสวนนะครับที่อยู่ข้างในนะครับว่าเขามีวิธีการปลูกยังไงนะครับแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบไหนนะครับไปถามเจ้าของสวนกันครับ ไปท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับช่วยแนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมชื่อนายธนาธรถนอมรุ่งเรืองครับ
เป็นเจ้าของสวนสตรอเบอรี่
เป็น ใช่ครับ
ร้อยเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับร้อยเอ็ดครับ
ไม่ใช่เชียงใหม่ใช่ไหมที่นี่
ไม่ใช่เชียงใหม่ครับ <laughs>
<laughs> ได้ข่าวบอกว่าย้ายมาจากเชียงใหม่เลยใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ครับย้ายมาจากเชียงใหม่เลยครับ
ทำกี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ2 ปีครับปีนี้ปีที่สองครับ
2ปีแล้ว โอ้ ข้างหลังนี่ก็จะปลูกสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พาไปชมได้ไหมครับว่าที่นี่ปลูกสตรอเบอรี่แบบไหน
ได้ครับ
ไปดูกันครับ
โอเคครับ
2 ปีแล้วอันนี้ช่วงเดือนไหนครับที่ว่าเริ่มปลูกมา
เริ่มปลูกมาได้ประมาณเดือนกว่าแล้วครับก็ประมาณเดือนตุลาครับ
ตุลา
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเนาะประมาณต้นเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ครับลงต้นเดือนครับ
โอ้นี่คือสตรอเบอรี่ยังไม่ติดลูกใช่ไหมแบบนี้
ช่วงนี้กำลังเป็นดอกอยู่ครับลงได้ประมาณเดือนกว่าๆครับ
ต้นกล้าของสตรอเบอรี่เนี่ยครับก่อนที่จะมาลงดินเนี่ยอันนี้อายุประมาณเขากี่เดือนนะครับ
อายุก็ประมาณเดือนกว่าครับถึงจะเอามาลงดินได้ครับ
ถึงจะมาลงดินแบบนี้ได้
ใช่ครับ
อันนี้เขาเพาะกันยังไงอะครับถึงจะเป็นต้นแบบนี้
เพาะก็จะใช้ไหลครับไหลก็จะเป็นอันนี้เลยครับ จะใช้ต่อเป็นต้นใหม่เรื่อยๆครับ
อ๋ออันนี้คือไหลใช่ไหม
ใช่ครับ
แบบนี้ อันนี้คือต้นพันธุ์ที่ว่ากว่าจะงอกขึ้นมาใช่ไหม
แบบนี้ อ่าใช่ครับ
อ๋อ พอเรามาเพาะปุ๊บเนี่ยก็มันก็จะงอกมาเป็นต้นแบบนี้
ใช่ครับ เอาไปชำครับเอาไปชำเอาหาไม้มาเสียบ
แล้วก็ชำไว้
ใช่ครับชำไว้กับดินเลยครับ
โอ้แล้วถุงนี่เราแกะออกไหมถุงที่เป็นถุงสีขาวๆแบบนี้ครับเนี่ย
ถุงสีขาวนี้ไม่แกะครับ
ก็คือเราแกะมาจากถุงนี้ไหมหรือว่าไม่ได้แกะเลยเอามาลงหลุมแบบนี้เลย
ใช่ครับตอนมานี่มันจะมาเป็นถุงพลาสติกเล็กๆครับ
เล็กกว่านี้อีกเล็กกว่าถุงนี้อีก
เล็กกว่านี้ครับแล้วก็เอามาลงอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชม อายุประมาณเดือนเศษๆนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
โอเคครับ
อันนี้ ที่เป็นหลุม
อันนี้
มี 2ต้นใช่ไหมแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้างในก็จะเป็นขุยมะพร้าวสับครับ
อ๋อ
ผสมกับขี้หมู
อันนี้คือลักษณะการปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้นกล้านี่เราขนมาจากเชียงใหม่ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับท่านผู้ชมนู่นครับ เยอะมากในพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณไร่
ถึงไร่ไหม
เกือบไร่กว่าครับ
ประมาณไร่กว่า
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นโซนนู้นอีกเนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับโซนนี้เอ๊ะทำไมเราถึงปลูกได้อะ
ร้อนครับ มันจะได้แค่ช่วงหน้าหนาวครับหน้าหนาวที่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ถือว่าโอเคอยู่อุณหภูมิได้อยู่ใช่ไหมโซนนี้
ครับ ครับ ครับได้ช่วงเช้ากับตอนเย็นครับ
ตอนนี้เราอยู่ในอำเภอหนองพอกนะครับท่านผู้ชมอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่แหละครับ โซนสตรอเบอรี่เดี๋ยวไปชมด้านในกันบ้างนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูครับไปกับเจ้าของสวน เจ้าของสวนอาจจะคุยไม่เก่งเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม <laughs> ไม่ได้เป็นพี่เนาะเป็นน้องเนาะ
ใช่ครับเป็นน้อง
ชื่อเล่นน้องอะไรนะครับ
น้องท็อปครับ
น้องท็อปเนาะ
ครับ
วันนี้เรามากับน้องท็อปนะครับเป็นเจ้าของสวนมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับในที่พื้นที่แบบร่มๆหน่อยเนาะฝั่งนี้
โอเคครับ
ปีก่อนเราก็มาปลูกอยู่ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมนี่ ใส่ปุ๋ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ติดดอกออกผล
มีดอกบ้างนะครับมีดอก
มีดอกแบบไหนครับลักษณะที่เป็นดอกอ่ะ
เดี๋ยวต้องเดินดูก่อนครับ
เราเดินชมกันไปนะครับท่านผู้ชม เผื่อใครสนใจที่จะปลูก
อ่า
นะครับ ในโซนภาคอีสานแต่ว่าต้องดูลักษณะก็คือ
ดอกเนี่ยครับ
มาดูฝั่งนี้ครับนี่ติดดอกแล้วนะครับขออนุญาตนะครับ
ครับเดินข้ามเลยครับ
นี่มาดูครับ
ฝั่งนี้ครับ
อันนี้คือออกดอกแล้ว
ใช่ครับ
มาดูฝั่งนี้นะครับ ลักษณะดอกเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ถ้า ออกดอกแบบนี้เนี่ย
ครับ
ต่อไปก็จะเริ่มติดผลแล้วเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันต้องมีการผสมพันธุ์อะไรไหมครับเนี่ย
ไม่ต้องครับ
ผสมเกสรอะไรพวกนี้
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ก็คือปล่อยแบบนี้ได้เลย
ปล่อยเลยครับ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมลักษณะของสตรอเบอรี่ ถ้าอุณหภูมิตอนนี้ คิดว่าประมาณเท่าไหร่ครับในตอนนี้ที่อยู่ณปัจจุบันนะฮะ
น่าจะประมาณ30กว่าๆครับ
30 กว่า
ครับ
ก็อยู่ได้เหมือนกัน
ครับ บางวันก็40ก็อยู่ได้ครับ
โอ้โห แล้วมันไม่มีผลกับตัวนี้ครับพวกนี้
ก็ถ้าใส่น้ำเยอะหน่อยก็ไม่น่าเป็นไรครับ
มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือระบบน้ำก็จะเป็นตัวท่อ
ใช่เป็นสายยางครับน้ำหยดครับ
แบบนี้ น้ำหยดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ ดูลักษณะนะครับท่านผู้ชมนู่นสุดแปลงนะครับที่นี่ร้อยเอ็ด มาทำกันกี่คนเนี่ยครับมาจากเชียงใหม่
มีมา5คนครับมีพ่อมีแม่แล้วก็ผมแล้วก็พี่ชายครับแล้วก็แฟน
พี่ชายโอ้ มาอยู่นี่2 ปีแล้ว
ครับ
มาจากอำเภออะไรครับเนี่ย
มาจากแม่ริมครับเชียงใหม่
แม่ริมโอ้โห แม่ริมเชียงใหม่นะครับ มาอยู่นี่2 ปีแล้ว
ใช่ครับ
ปีก่อนเป็นไงบ้างครับ
ปีก่อนก็
ผลตอบรับดีไหมครับ
โอเคอยู่ครับ
มีลูกค้าแวะซื้อเยอะไหมฮะ
ครับก็เรื่อยๆครับจะได้แค่ช่วงปีใหม่ครับ
โอ้ช่วงประมาณปลายเดือนธันวาช่วงมกราอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่ครับ
ช่วงนั้นก็จะมีคนจากกรุงเทพมาบ้างเนาะมาเที่ยวแถวนี้ใช่ไหมฮะ
ครับมาบ้างก็คนพื้นที่ครับคนในพื้น
มาดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม ต้นกล้าที่เป็นถุงขาวๆนี่ลืมถามไปเมื่อกี้กี่เดือนนะครับ
เดือนกว่าครับ
เดือนกว่าเหมือนกันกับไอ้ตรงที่ว่าเราลงหลุมเมื่อกี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับพร้อมกันเลยครับ
พร้อมกันเลย
ครับ
นะครับ ลักษณะการวางท่อนี่ก็นี่ฮะ ก็จะมีท่อ PVC แบบนี้นะครับพูดถึงเรื่องน้ำกันก่อนนะครับนี่ ทำแบบนี้นะครับต่อท่อ PVC ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นวาล์วใช่ไหมครับแบบนี้
ครับเป็นวาล์วครับเปิดปิดอย่างนี้ครับ
แล้วก็ปล่อยน้ำหยดไปเลย
ใช่ครับ
คราวนี้เวลาเราให้น้ำเนี่ยเราให้ช่วงไหนบ้างอะครับ
ให้เฉพาะตอนเช้าครับ
ตอนเช้าอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
เอาแล้วถ้าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายถ้าเราให้น้ำเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้นครับ กับตัว
มันอาจจะช็อกน้ำก็ได้ครับเพราะอากาศมันร้อนครับแล้วก็น้ำมันเย็น
ต้นพันธุ์ อ๋อ ก็คือร้อนก็ต้องปล่อยเขาร้อนไปเลย
ใช่ครับ
เราถ้าเปิดน้ำเข้าไปก็อาจจะน้ำไปลวกพวกรากพวกอะไรเขาใช่ไหมครับทำให้มันเน่า
อ่า อ่าใช่ครับ
นี่นะครับด้านล่างก็จะปูเป็นผ้า
เป็นผ้ายางครับ
ยางแบบนี้อันนี้ไม่ได้ให้ลงดินเหรอครับ
ครับ อ่าถ้า ลงดินก็ได้ครับแต่ว่าอากาศมันจะร้อนครับก็เลยปูผ้ายางทับอีกรอบหนึ่งครับ
แต่ที่ว่าข้างหน้านี่คือเราลองทดสอบดู
ใช่ครับทดสอบครับ
อ๋อ ข้างหน้าก็ทดสอบนะครับอันนี้ก็จะใส่ถุงขาวแบบนี้ผ้าใบปูก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ปูแบบนี้ไว้ก่อนนะครับนี่ เป็นผ้าใบนะครับเป็นผ้ายางเนาะ แล้วก็เอาหลุมเนี่ยแบบนี้มาลงเอาถุงมาลงเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้น้ำจนสุดนู่นครับหัวแปลง อันนี้ช่วงประมาณเดือนไหนครับเราถึงจะหมดฤดูการเก็บของเขาอะครับสตรอเบอรี่ตัวเนี้ย
ประมาณมีนาครับ
มีนา
ครับจะหมดหน้าเลยครับ
อ๋อปลายหน้าหนาวพอดีเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมานะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ เยอะพอสมควรอยู่นะครับ บิวบรรยากาศเหมือนเชียงใหม่เลย
<laughs> ใช่
ดูไปดูมาเหมือนเชียงใหม่เลยนะครับ ดูฝั่งนู้นครับก็จะมีจุดเช็คอินเนาะ
ใช่ครับ
นะครับจุดเช็คอินเดี๋ยวผมพาไปชมอีกทีนึงนะครับท่านผู้ชมฝั่งนู้นนะครับแล้วก็นี่ฮะที่นี่ร้อยเอ็ดนะครับ นี่ที่นี่ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นพื้นที่แบบว่าโล่งๆเลยครับประมาณ1ไร่เนาะ
ครับ
นี่แหละครับระบบน้ำ เราดึงมาจากไหนครับ
บาดาลครับจะเจาะตรงนั้นครับ
อันนี้คือบาดาล
เป็น ครับ
เจาะเองเลย
ไปจ้างเขามาเจาะ
จะจ้างเขามาเจาะอีกทีนึง
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม น้ำบาดาลเรามีการพักหรือว่าเราสูบแบบว่าขึ้นมาปุ๊บก็
สูบแล้วก็มาพักลงบ่อครับ
สามารถ เอามาลงบ่อก่อน
ครับ
อ่ะไปพาไปชมหน่อยครับ
โอเคครับ
มาดูลักษณะนะครับ หลังจากที่เราสูบจากฝั่งนู้นเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาลง
มาลงบ่อครับ
อ่างตรงนี้มาลงบ่อ ไปดูกันครับ
<laughs> อันนี้เป็นพ่อแม่
พ่อสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ ขออนุญาตมาถ่ายทำ YouTube ด้วยนะครับ <laughs> มาดูนี่ครับโอ้นี่ ก็มาพักแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือเราสูบจากนู่น แล้วก็มาพัก
ใช่ครับ เอามาพักนี่ครับแล้วก็ปั๊ม
โอ
ไปเข้าสวนอีกรอบ
้ อันนี้ก็จะยิงตัวเนี้ย
ครับ
เข้าไปในสวนเลย
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม คือลักษณะของการพักน้ำของเขานะครับแล้วต้นกล้าพวกนี้เนี่ยตอนที่เอามาจากเชียงใหม่เนี่ยเอามาเยอะแค่ไหนครับ
เอามาประมาณ10,000กว่าต้นเนี่ยครับ
หมื่นกว่าต้น
ครับ
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือต้นอะไร
อันนี้เป็น ดอกไม้ครับ
อันนี้ดอกไม้
ครับ
เหมือนฟักทองเลยอะ
ต้นมันจะสูงหน่อยครับมันจะยืดมันจะเป็นไม้ยืนครับ
แต่ว่ามันกินไม่ได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
กินไม่ได้ครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นต้นกล้าดอกไม้หมดเลยครับ
โอ้อันนี้เราขายไหมต้นกล้าแบบนี้
อันนี้มันพอไปปลูกเฉยๆครับแต่ว่าไม่มีคนเอาแล้วครับตอนนี้
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับแบบนี้
ครับ
แล้วถ้าเขาจะมาซื้อต้นกล้าสตรอเบอรี่แบบนี้เราขายไหม
ขายครับอันนี้พ่อขายโดยเฉพาะเลยครับ
ต้นเท่าไหร่ครับบอกราคาได้ไหม
อันนี้ก็ต้นละ50ครับ
ต้นละ50 บาทนะครับท่านผู้ชมเผื่อใครสนใจที่จะอยากไปซื้อเนาะ อยากซื้อเอาไปปลูกที่บ้านนะครับปลูกหน้าบ้านอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับต้นละ50 บาทใช่ไหมครับแบบนี้ยกถุงไปเลย
ยกถูกไปเลยครับ
ใส่ปุ๋ยให้พร้อมครับนี่ ใส่ปุ๋ยให้นะครับต้นละ50 บาท ใครอยู่ในโซนจังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างกับน้องท็อปได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมต้นละ50 บาท มาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้มีนอกเหนือจาก50 บาทไหมหรือว่าราคาเดียวเลย
ราคาดีเลยครับ
ราคาเดียวเลยใช่ไหมครับนี่
ครับถ้าซื้อเยอะหน่อยก็จะลดให้ครับ
โอ้ มาดูนะครับต้นละ50 บาท ถ้าซื้อเยอะหมายถึงว่าถ้า10ต้นขึ้นไป
อ่าใช่
ราคาเท่าไหร่
ประมาณถ้าซื้อก็จะมีลดให้แน่นอนครับ
อ๋ออาจจะลดแล้วก็อาจจะแถมให้ก็ว่ากันไป
อ่าครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมใครที่สนใจนะครับ อาจจะมาศึกษาลองดูก็ได้นะครับมาหาเทคนิคเนาะความรู้ต่างๆแล้วก็
ครับ
มาซื้อต้นพันธุ์ที่นี่นะครับต้นละ50
ครับ
บาทเอาลองไปปลูกสัก5ต้น10ต้นก่อนนะครับค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ นี่แหละครับวันนี้เราอยู่กับน้องท็อปนะครับ นี่ครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเช็คอินนะนู่นนะครับเริ่มมากันแล้วนะครับ นี่นะครับอาจจะยังหนาวไม่เต็มตัวเนาะ
ครับยังหนาว
นะครับเพราะว่าโซนนี้ก็เพิ่งเป็นเดือนตุลา
ครับต้นหนาวครับ
นะครับเพิ่งต้นตุลาเอง
ครับ
นะครับมีอากาศเย็นๆแล้วนะครับนี่ฮะลมพัดมาเย็นแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ สุดท้ายคลิปวิดีโอนะครับน้องท็อปฝากอะไรบ้างครับสักเล็กน้อยเพื่อให้ท่านผู้ชมสักหน่อยครับ
<chuckles>
ฝากมาเที่ยวไหม
อ่าครับก็เชิญ
ท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับในโซนของจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านผู้ชมมา ครับ <chuckles>
ถ้าไม่ฝากผมฝากเองก็ได้นะ
อ่าครับครับ <chuckles> พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
พูดไม่ค่อยเก่งน้องท็อปพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ฝากนะครับนักท่องเที่ยวที่สนใจนะครับต้นสตรอเบอรี่หรืออยากเก็บสตรอเบอรี่ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับสวนสตรอเบอรี่ร้อยเอ็ด
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด
นะครับอยู่ที่อำเภอหนองพอกนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับมาศึกษาดูเทคนิคการปลูกสตรอเบอรี่ได้ นะครับหรือจะมาซื้อต้นพันธุ์ที่นี่ก็ได้นะครับมาติดต่อน้องท็อปหรือติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับวันนี้ครับผมนำชัยนะครับกับน้องท็อปนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ